เปิด สอง รายชื่อตัวแทนร็อบโบ แม้ว่าสถานการณ์แบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ดูน่ากังวลอะไรมากมายขนาดนั้น แต่การที่จะพูดถึงการผลัดเปลี่ยน หรือแบ็กซ้ายคนใหม่ในช่วงนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ Andy Robertson จะอายุ สามสิบเอ็ด ปีในฤดูกาลนี้ และใน สอง เกมล่าสุดนะครับเขาทำเสีย สอง จุดโทษภายใน หนึ่ง สัปดาห์ แล้วก็ตกเป็นเป้าโจมตีให้กับคู่แข่งอยู่บ่อยครั้ง ตั้งแต่เกมที่เจอกับอาร์เซนอลแล้วด้วยนะครับ ขณะเดียวกันคอสตาซิมิกาถึงจะสร้างความประทับใจให้กับอาร์เน่สล็อต แล้วก็มีลุ้นที่จะเป็นตัวจริงแทนโรเบอร์สันด้วย แต่ในอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับซิมิกาสก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นอนาคตแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลขนาดนั้น ด้วยเหตุนี้นะครับลิเวอร์พูลจึงมีความกระตือรือร้นอยู่ไม่น้อยที่อยากได้แบ็กซ้ายคนใหม่ แล้วแหล่งข่าวอย่าง Anfield Watch นะครับก็ได้ข่าวนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจและก็จะเปิดการเจรจากับมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายของบอร์นมัธนะครับ แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันอันดูเดือดเหมือนกัน เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จ้องมองแบ็กซ้ายรายนี้อยู่ ส่วนสื่ออย่างกิฟมีสปอร์ตนะครับก็บอกว่าลิเวอร์พูลนั้นสนใจแบ็กซ้ายของฟูลแลมซึ่งแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็ชอบนะครับกับเจ้าแอนโทนีโรบินสันของฟูลแลมนั่นเองครับแอนโทนีโรบินสันเป็นแบ็กซ้ายชาวอเมริกัน ซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นจนเนื้อหอมเป็นที่ต้องการมากๆกับทีมในพรีเมียร์ลีกหลายๆทีม และด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับของแอนโทนีโรบินสันถ้าเขาต้องการที่จะสัมผัสประสบการณ์การเล่นในฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ถ้าเขาอยากไปเล่น เขาจะต้องรีบตัดสินใจครับ ฟูลแลมตั้งราคาแอนโทนีโรบินสันนะครับไว้ สี่สิบ ล้านปอนด์ เพราะด้วยความตั้งใจเนี่ยอยากจะไม่ขายเจ้าแอนโทนีโรบินสันในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับต้องเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าทั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูลนั้นมีเป้าหมายเดียวกันครับก็คือแอนโทนีโรบินสันส่วนสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลมั่นใจว่าจะมีข้อได้เปรียบในการดีลแอนโทนีโรบินสันเนี่ยก็คือมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับจากกรณีการได้ดีลฮาร์วีย์เอลเลียตและก็ฟาบิโอคาวาโยนั่นเองโรบินสันเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับมี vision และมีเกมรับเกมรุกที่ดูดีและเป็นที่ต้องการ หากสล็อตต้องการโรบินสันมาแทนโรเบอร์สันคาดว่าดีลนี้จะไม่ได้ยากเย็นอะไร แต่อย่าลืมครับว่ามิลอสเคอร์เคสนั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และก็น่าจับตามองไม่น้อย และดูจะตอบโจทย์กว่าในอนาคต ทีนี้ต้องดูทีมของลิเวอร์พูลแล้วแหละครับว่าจะเลือกคนที่เข้ามาแล้วใช้ได้เลย อย่างแอนโทนีโรบินสันวัย ยี่สิบเจ็ด ปี หรือจะเลือกซื้ออนาคตกับดาวรุ่งฟอร์มแรงอย่างมิลอสเคอร์เคสวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ต้องให้ อันนี้ต้องให้ทีมซื้อขายและอาร์เน่สล็อตเป็นคนตอบคำถามครับ